สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ปูกับพามาเบิงแตงโมตลาดสี่มุมเมืองเนาะค่ะพี่น้อง แตงโมอันนี้ก็ลูกละห้าสิบบาทค่ะพี่น้อง อันนี้ลูกสี่สิบบาทค่ะพี่น้อง โอ้ยมีแต่แดงๆงามๆ อันนี้ลูกละยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาท ยี่สิบบาท มีเบิดพี่น้อง อันนี้ก็ลูกละยี่สิบบาทค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ลูกละสามสิบบาทค่ะพี่น้อง ยี่สิบบาท ยี่สิบห้าบาท เต็มไปเบิดเลยพี่น้อง สั่งสดๆปอกสดๆ ราคาไม่แพงค่ะ เนี่ยครึ่งลูกน่ะหนึ่งร้อยบาทเองค่ะ โอ้สวยงามมาก มาดูไอ้ที่ปอกเสร็จแล้วก็มีนะคะ ให้เพิ่นผ่าแล้วก็เอาครึ่งลูกเพิ่นก็ขายค่ะ โลละยี่สิบบาทค่ะ บางลูกอะครึ่งลูกหนึ่งร้อยบาทบ่แพงเลยค่ะพี่น้อง เพิ่นโอ้ยเพิ่นนั่งปอกเต็มเลยค่ะพี่น้อง มีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะ
คิดไว้ในใจคิดว่าเขาอยู่สี่
ลูกใหญ่ๆสดๆมาจากสวนเลยค่ะพี่น้อง
น่ากินมากเลย
เต็มดูดิ น่ากินมากเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ปูก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะที่ติดตามแม่ปูพาแซ่บ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามแม่ปูต่อไปเนี่ยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ